ยันอาจารย์ไม่ไปละ
สวัสดีค่ะอยู่สาวบ้านนาค่ะ วันนี้เรามากินข้าวกันนะคะอืมโอ้โห น้องกระจันก็จะกินก่อนเลยค่ะตักแกงนะลูกอ่าแบ่งลูกแบ่งเพิ่งมาถึงเลยค่ะ โอ้ตักแกงแล้ว ตักแกงแล้วหนึ่งค่ะ โอ้ยตักแกงเหรอลูกเอาเอาออกเอาออกตอนตักแกงอะนะเออ
เอาข้าวเหนียวแล้วก่อนลูกเนาะนี่นะ
แม่เขาตุ่ม
ฮะ
เขาตุ่มมา
บริมีส้ม
อ๋อตุ่มเนาะตัว
ไม่ได้ใส่ส้มเลยนะ
อืมผมไม่กินหมูตัวใหญ่มั้ยเอาเดี๋ยว
ไข่ซุปสวัสดีค่ะ โอ้โหพ่อนาที่สู้มาลูกแน่จามจามพัดเกษตรขี้มูกแตกขี้มูกแตกเลยป๊าป๊าหนูอะ
อืม
ป๊าป๊าขาหนูขี้มูก
อ้าวยายแหม่มยายแหม่มทำเมื่อยขนาดเนาะ
แตก
อืม
แม่หนูไปขายของฝนตกเลยเนาะลูก
อืม อืม
จ้าพ่อเช็ดขี้มูกให้เฉยๆ
อืม
เอาเขาซ้อมไปขายเลยที่ฮะ
อืม
เอาไปขายเจอเขาเอาไปขายอย่างนั้นเนาะ
ปิ้งเบิดไอตัวกันมัน
ฮะ
ปิ้งแบบนั้นตัวนี้
ใส่ตู้เย็นไว้เหรอ
อืม
ตู้เย็นนั่นก็มาเบิ่งเลยเดมาแล้วนะ
บตายง่ายตรงนี้
ใส่แก๊สอันนั้นใส่นะ
ง่ายเขาทำ
ก็บอกเว็บเหรอ
ง่ายเขาไม่ตายง่ายนะลูกนะบ่นเซาปั๊บมาปุ๊บเลย
อ้าวจ๊ะเอ๋กัจจังจ๋า
มากินข้าวปูน่ะ
กัจจัง
ไหนนะวาวหน่อยนะนะผมพูดบอก
กัจจังจ๋ากัจจัง มันไปเซิ่งเลยได้หมาตะล่องหมาตะล่องสีดำน่ะเซิ่งเลย
อ่าโห
มันมาเฝ้าฮอดพี่มันมาเซิ่งฮอดพี่เออ
มาเฝ้าแล้วมีผู้บ่าวมาเฝ้ามาแล้ว
ต้องขังรถขังคอก
มาเฝ้าแล้วบ่ได้มาเซิ่งพ่อ
ว้าได้หมาดำพันจอดต่อไปอีกแล้วเนาะ
อันนี้หมาตะล่องอย่างนี้
แม่บอกว่าไปเอามาอันนั้นเลยนะ
มาดูมาลำไปลงไปถ้าดูมาลำกับปู่
อะ
นั่งยัง
ดึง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 อะไร
ไม่เดี๋ยวจริงอ่ะ
แกงให้ใส่ยอดขาด
จะเอ๋ จะเอ๋
เอากระดูกหมู
เอาไปไป
กิน
ไปเลยไป
ข้าวไหมข้าวเหนียวไหม
ไปเลยไปไปปู่พาไปเที่ยวเอาจะเอ๋เลยปู่พาไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวเอาดึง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 
เปิดก็ได้มาดิ
เออไปละ
ดึงดึงแล้วพี่มังคุดไปไหนพี่มังคุ
กินข้าวกันนะคะ
อ้าวเออของดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฝนตกแล้วบัดนี้
เมนู
แต่มาหูอ่ะ
ฝนตกแรงมากเลย
มันหูเหรอ
อืม
มันหูมันกันตั้งแต่พุทธาก็ติดขึ้นแต่ก็ติดขึ้น
โอ้ ฝนตกแรงมากเลยดูที่ฝน
มันติดกันนะ
ไม่
ตกไหลก็ขนาด
เยอะมากเลย
ไปว่า.